สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้าน168อยู่ที่ อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้เรามาแวะทานข้าวกัน ที่ร้านละมุนอาหารกาแฟตรงนี้นะครับ เป็นร้านเก่าแก่ที่ผมกินเป็นประจำแล้วเพราะว่าไอสานบ้านเฮานะครับเวลามา อะไรก็กินแถวนี้นะครับ เนื่องจากว่าร้านนี้อาหารอร่อยแล้วราคาไม่แรงมากเพราะว่าตรงนี้ติดโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สาขาตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็คืออีสานนะครับ ก็เป็นโรงเรียนเตรียมอีสานครับสั้นๆ ร้านค้านี่เพิ่งทำตกแต่งใหม่นะเพราะเดิมทีไม่ใช่แบบนี้นะ แล้วก็ใส่แมสใส่อะไรให้ครบนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านละ ผมก็พามาในร้านแล้ว นี่ตกแต่งใหม่ นะครับ ตอนนี้เราก็มีของกินเริ่มมาส่งที่โต๊ะแล้ว นี่ประกอบไปด้วยสเต็ก นะ อันนี้ราคาประมาณ100 กว่าบาทเองนะแล้วก็อร่อย แล้วที่สำคัญก็คือกาแฟครับกาแฟที่นี่อร่อยมากนี่ ตัวนี้คือเป็น signature ของเขาเลยคือเขาเรียกว่า นมปั่น กาแฟครับอันนี้ก็ โอริโอปั่นนะครับ ก็ signature ร้านนี้ก็อร่อยนะครับไป อร่อยมากเลยน้องๆเขานี่นะครับ พามาชมพามากินนะครับ นี่นะครับบริเวณบรรยากาศในร้านเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ร้านละมุนนี่ทางไปออกครับ ผมก็นั่งทำงานตรงนี้แหละนั่งปั่นงานตรงนี้แหละแล้วที่สำคัญเขามีไอ้นี่อร่อยมากเลย กุ๊กเขาเรียกว่าอะไร บราวนี่จะมีสองไส้จะมีอัลมอนด์กับไม่อัลมอนด์นะ อร่อยจริงๆ แล้วก็ราคา3 ชิ้น 100ก็ราคารับได้นะครับ ผมก็นั่งปั่นเนี่ยแหละครับ ทำ Adobe Premiere นั่งปั่นงานกันอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวปั่นสักพักหนึ่งผมก็ได้ไปกินข้าวแล้วครับ โอเค นี่บรรยากาศภายในร้านนะครับ ขอบคุณครับ